สำหรับช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมราคารับซื้อเศษเหล็กมีการปรับขึ้นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรีบมาอัปเดตเล่าให้ทุกท่านทราบครับผม สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพอราคามันปรับขึ้นนะครับผมก็เลยจะรีบมาเล่าให้ฟังนะครับอย่างถ้าเป็นตอนนี้นะครับพวกเศษเหล็กหนาอย่างในกองนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กหนาที่มาจากพวกเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยวเหล็กก่อสร้างต่างๆนะครับวันนี้นะครับหน้าร้านนะครับจะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทจนถึงที่กิโลกรัมละเก้าบาทนะครับผมต่อมานะครับถ้าเกิดเป็นพวกตระกูลเหล็กบางนะครับเช่นเหล็กตะแกรงพัดลมนะครับผมหรือเป็นเหล็กตะกร้าพวกนี้นะครับหรือจะเป็นพวกเหล็กชั้นวางของต่างๆนะครับวันนี้ถ้าเป็นเหล็กบางหน้าร้านจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทห้าสิบครับและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสำหรับช่วงนี้นะครับราคารับซื้อขยะรีไซเคิลมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยและค่อนข้างผันผวนมากนะครับผมอยากจะขอให้ลูกค้านะครับโปรดสอบถามราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผมสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลได้ราคาสูงแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ